สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง นี่ลุงเพิ่นกำลังทำความสะอาดพี่น้อง อนามัยเนาะ เพิ่นกำลังอนามัยพี่น้อง เพิ่นกำลังถูพื้นถูเฮือนพี่น้อง ขยันขนาดใดพี่น้องเอ้ยเพิ่นนี่ <coughs> นี่บ่อนนอนสิเป็นบ่อนนอนแม่เฒ่าพี่น้อง นี่สิเป็นบ่อนนอนแม่เฒ่าเนาะ เพิ่นอนามัยให้แม่เฒ่าพี่น้อง
มดเจอพี่น้อง
มดขึ้นจากหั่นเนาะ
มดขึ้น เพราะว่าเฮากินน้ำยาอยู่บ้าน มันถึกกิน มันถึกกินหมดเลยหอม ถ้าใส่น้ำยาไปเลย สองเทื่อสามเทื่อเลย ไป ไป
รถก็ยังเอาขึ้นมาไว้นี่พี่น้อง รถจักรเนาะ พุ้นแหละ แล้วครัวพุ้นแหละ จั่งสิเอาลงไว้พุ้นพี่น้อง แล้วครัวก็สิเอาลงไว้พุ้นเลยบัด อนามัยได้พี่น้อง เช้าๆ บ่าวนันบ่ได้ขึ้นเด้อพี่น้อง ขึ้นไปมันเปื้อนเนาะ มันยังบ่ทันได้แห้งคักพี่น้อง บ่าวนันก็สิยืนอยู่นี่แหละพี่น้อง ยืนถ่ายคลิปเพิ่นอยู่นี่ เฮือนก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง รีวิวให้พี่น้องเบิ่งเลยซะ เครื่องของก็มีเสื่อ มีผ้าแหละพี่น้อง มีผ้าเนาะ สิรีวิวให้พี่น้อง บ่าวนันบ่เคยรีวิวเฮือนนี่จักเทื่อเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งเลยพี่น้อง ที่จริงพี่น้องเห็นแล้วเนาะ หากอยากรีวิวเข้าช่องบ่าวนันพี่น้อง ยังบ่เคยได้เห็นจักเทื่อ เดี๋ยวสิรีวิวให้พี่น้องเบิ่งเลยพี่น้อง พี่น้อง บ่น้อยปานใดเด้พี่น้อง ใหญ่เติบเนาะ สามห้องก็บ่น้อยปานใด รีวิวให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง พี่น้อง โอ้ น้ำอยู่เลยเด้พี่น้องเอ้ย บาดนี้มาเบิ่งรอบเช้า มื้อวานนี้บ่าวนันก็เอาใส่เปิดใส่รอบแลงว่าน้ำอยู่พี่น้อง บาดนี้ รอบที่ 2 ก็บ่อยู่พี่น้อง รอบที่ 3 จั่งอยู่เนาะ รอบที่ 1 ก็บ่อยู่น้ำ น้ำอยู่ถือว่าอยากแจบแหละพี่น้อง อันตรายขนาดแถวนี้พี่น้อง น้ำไหลออกมาเมื่อวานนี่แหละพี่น้อง สิประมาณนี้ก็สิตอบแสงแดดเด้อพี่น้องนะ สิตอบแสงแดดนำเนาะ บ่าวนันก็ตักฝุ่นใส่พี่น้อง แม่เฒ่าเพิ่นสั่งให้ตักฝุ่นใส่เนาะ ก็ตักใส่ ตักฝุ่นใส่ผักนะพี่น้อง หอมก็ตายเบิด หอมก็ แล้วหรือบ่
ใช่พี่น้อง
แล้วก็ต้องรอให้มันแห้งพี่น้อง
สามเทื่อ
เออ แล้วก็ต้องรอให้พื้นแห้งเนาะ
เออ
โอ้ สะอาดดีเด้อพี่น้องเอ้ย บาดนี้ สะอาดสะอ้านแล้ว
ใส่มันเปื้อนไว้ ใส่มันเปื้อนไว้
น้ำแถวนี้ก็พี่น้องเอ้ย น้ำนี่รั่วออกมาเนาะ มันก็ต้องมีรั่วมีซึมอยู่แล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าดินมันยังบ่ทันได้แจกคักเนาะ นี่พี่น้อง มีแต่ฮอย ฮอยเพิ่นเหยียบเมื่อวานนี่แหละพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย บาดนี้
เรียบร้อยพี่น้อง
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ สะอาดสะอ้านแล้วพี่น้อง เพิ่นเฮ็ด ตอนยังบ่ทันได้ขึ้นเนาะ มันยังบ่แห้งคักพี่น้อง มาขึ้นทางนี้ได้พี่น้องเอ้ย บาดนี้ สามเทแล้วพี่น้อง สามเททางนั้นแล้วเนาะ เฮาก็ขึ้นทางนั้นได้มื้อแต่เก่า แต่ว่านี่เฮาสิขึ้นทางนี้พี่น้อง ยังเทบ่แล้วเนาะ เป็นปูนพี่น้อง ปูนไว้เทเนาะ ประมาณ 20 กระสอบพี่น้อง เทไปแล้วสองสอบ ก็ยังเหลืออยู่ 18 พี่น้อง ช่างเพิ่นก็ยังบ่ทันได้มาดอกพี่น้องมื้อนี้ <coughs> มีพี่น้องเพิ่นถามเข้ามาเนาะว่า เทพื้นคือมาน้ำ เพิ่นว่า โอ้ เทพื้นนี่คือว่าต้องมาน้ำให้มันแจบเด้อ เพราะว่าถ้ามันบ่แจบแล้วคือเวลาเฮาเทไปแล้ว มันสิแตกสิยะเลย แบบว่ามันแตกเขิบเลยนะ มันแตกคือมันสิลุบๆ ลงพี่น้อง มันแบบว่ามันสิบ่แน่นเลยนะ คันเฮาบ่มาน้ำ คันมาน้ำขี้ดินก้อนใหญ่มันสิแตกเนาะ มันแตกแล้วก็มันก็แจบพี่น้อง แตกแล้วก็มันก็แจบลงเนาะ พี่น้องหลายคู่หลายคนอาจสิบ่เข้าใจเนาะ บ่าวนันก็อธิบายสู่ฟังพี่น้อง ถ้าเฮามาน้ำนี่มันสิแจบดีพี่น้อง และเวลาเฮาเทพื้นก็มันแน่นหนาดีพี่น้อง ลมพัดเย็นพี่น้องเอ้ย หลายมื้อบ่ล่ะพี่น้อง สิพาพี่น้องเมือเบิ่งบรรยากาศงามๆ พี่น้อง ตามท่งไฮ่ท่งนาเนาะ ถ่ายบรรยากาศดีๆ ให้พี่น้องเบิ่ง เพิ่นกำลังสิอนามัยเดิ่นนะพี่น้อง บาดนี้ เพิ่นมักทำความสะอาดอยู่เรื่อยพี่น้อง เด้ หน้าบ้านพี่น้อง บ่ค่อยมีขี้เหงื่อปานใดเด้ เพิ่นทำความสะอาดเนาะ อันนี้พื้นนี่คือเก็บไว้พี่น้อง เก็บไว้ดังเนาะ มักทำความสะอาดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเพิ่นก็สิจูดแล้วเนาะ สิจูดบ่ พวกเจ้าสิจูดบ่ขี้เหงื่อนี่
มื้อแลงสิจูดนะ
เออ มื้อแลงก่อนเนาะ
ปิวไป
มื้อแลงเพิ่นว่าสิจูดพี่น้อง เพิ่นมักทำความสะอาดอยู่เรื่อยเนาะ เพราะว่ามันสินั่นเนาะพี่น้อง
ดอกแก้ว
นี่หน้าบ้านบ่ได้มีขี้เหงื่อหลายปานใดเด้อพี่น้อง มีก็บ่หลายปานใดเนาะ เพิ่นทำความสะอาดอยู่เรื่อยพี่น้อง
ปิว ปิวหน้าบ้าน
อ๋อ
พระตัวผู้สะเบียนใส่พุ่น
ใส่เนาะ
ฮะ
ใส่ มันบ่พอ เออ เบี้ยมันบ่ เฮาเอามาโหยทั่ว ทั่วเบิด ฝุ่นเบิดพอดี ฝุ่นอยู่พุ่นก็จะเบิดแล้ว โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องบ่าวนันในคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง สบายดีพี่น้อง คำพูดคำจาใดบ่สุภาพก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ขอโทษนำพี่น้องหลายๆ เด้อเนาะ ขอขอบคุณ FC ทุกท่าน และผู้ใหญ่ทุกท่านนะที่เป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวนันมาตลอดเนาะพี่น้อง สบายดีพี่น้อง